สวัสดีเพื่อนๆชาวไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูภาคสามนะครับ การลง Windows โดยไม่ใช้ ยู เอส บี มีคำถามจากภาคหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราเช็คแล้วว่า Recovery ใช้งานไม่ได้เนี่ย เราจะแก้ยังไงนะครับ ซึ่งความจริงก็มีวิธีแก้อยู่ในภาคสองนะครับ แก้ด้วย EasyBCD นะครับ ทีนี้ก็เลยมองไปถึงว่า ถ้าเกิดเรา ไม่มี EasyBCD นะครับ มีแค่ไฟล์ติดตั้งอย่างเดียว แล้วก็ ไฟล์ boot ใช้งานไม่ได้ประมาณนี้ ทีนี้เราเราจะดึง Recovery กลับมาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกัน ทั้งหมดที่แก้ได้ที่เตรียมมาคือจะมีทั้งหมดสองวิธีนะครับผม เดี๋ยวขอพูดถึงวิธีที่หนึ่งก่อน ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็ ก็จะน่าน่าจะเป็นกลางคลิปนะครับผม ใครที่ดูถึง ถึงกลางคลิปก็คือนั่นคือคือจบแล้ววิธีที่หนึ่ง ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม ผมก็จะสมมุติว่า ทุกอย่างเราเตรียมไว้หมดแล้วเนี่ย เราอาจจะไปดูภาคหนึ่งมาแล้วเนี่ย ทีนี้เมื่อผม เมื่อผมมีมีภาคหนึ่งแล้วนะครับผม เมื่อผมเตรียมทุกอย่างเหมือนภาคหนึ่งแล้วเนี่ย ผมก็จะทำให้ดูว่าเราจะเอาไฟล์ Recovery เหล่านั้นมาได้ยังไงนะครับผม ผมสมมุติว่าเพื่อนๆมีโปรแกรมที่ชื่อว่า เจ็ดซิป นะครับผม โดยปกติแต่ละคลิปผมก็จะสอนด้วย เจ็ดซิป นี่แหละนะ ทีนี้ก็เปิดเปิด ไอ้เจ้าไฟล์ Windows ขึ้นมาครับผม แล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เขียนว่า source นะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่ชื่อว่า install นะครับ install dot wim นี่ครับผม ไฟล์นี้ ทีนี้ให้เราคลิกขวานะครับผม แล้วก็เปิดด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า เจ็ดซิป พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็น Index นะครับผม Index หรือว่า Edition ของ แต่ละ Windows ก็คืออย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นพวก Home Home Single นะครับ อะไรประมาณนี้ ส่วน ที่ผมจะใช้ก็คือเป็น Index ที่ เก้า ก็คือ Windows สิบ Pro ไฟล์ที่เราจะใช้ก็จะมีทั้งหมด สาม ไฟล์นะครับผม พอเปิดมาที่ Index เก้า แล้วเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เขียนว่า Windows Windows แล้วก็ System สามสิบสองครับ ไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องใช้ก็คือ boot boot S D I นะครับผม เราก็จะ copy ไฟล์ มาไว้ใน drive C สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับผม สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วเขียน ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า recovery เดี๋ยวผมขอเปิดโชว์โฟลเดอร์ก่อน ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า recovery นะครับผม จากนั้นก็โฟลเดอร์ที่อยู่ข้างใน recovery เราก็จะตั้งอีกสร้างขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับผม แล้วก็ ตั้งชื่อว่า Windows R E เสร็จแล้วให้โยนไฟล์นะครับผมโยนไฟล์ชื่อว่า boot dot S D I เข้ามา ส่วนอีกสองไฟล์นะครับผม สองไฟล์นี้ให้เราเลื่อนไปหาโฟลเดอร์ที่เขียนว่า recovery อันนี้ครับผม สองไฟล์นี้เราก็จะ โยนเข้ามาด้วยกันทั้งหมดสามไฟล์ ทีนี้เมื่อเมื่อได้ทั้งสามไฟล์เนี่ยเราก็สามารถปิดตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูก่อนว่า ในกรณีที่ผม ทำอยู่ก็คือ recovery ใช้งานไม่ได้นะครับ ที่บอกว่าถ้าเกิดเราเช็คแล้วว่า recovery ใช้งานไม่ได้ เราจะแก้ยังไงนะครับในกรณีในกรณีนี้ใช้งานไม่ได้นะครับผมสถานะขึ้นว่า disable ทีนี้เราก็จะดึง เราก็จะทำให้มันใช้งานได้นะครับด้วยการ คลิกพื้นที่ว่างๆนะครับผมคลิกพื้นที่ว่างๆก็คือตรงนี้ จากนั้นก็คลิกขวานะครับเลือกทำการ copy เสร็จแล้วให้พิมพ์คำสั่งนะครับผมก็คือ reagency นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า set re image นะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า path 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 แล้วก็ให้ให้เราคลิกขวานะครับคลิกขวาเพื่อวาง path เมื่อสักครู่นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก path วาง path แล้วก็ กด enter นะครับ enter เสร็จแล้วก็ เราก็จะลองไปเช็ค info อีกรอบนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันยังเป็น disable อยู่นะครับ สถานะยังเป็น disable อยู่ เราต้องไปเปิดเป็น enable โดยการพิมพ์คำสั่งนะครับ reagency slash แล้วก็ enable เสร็จแล้วก็ไปลองไปเช็ค info อีกรอบ ทีนี้ recovery เราก็จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง ลอง restart นะครับ restart เพื่อที่จะเข้า recovery พิมพ์ shutdown slash r slash t ศูนย์แล้วก็ slash o นะครับผม แล้วก็กด enter enter แล้วก็ troubleshoot นะครับผม แล้วก็ advanced option เลือก command prompt เข้า user ที่เราใช้อยู่นะครับผม ถ้ามี password ก็คือใส่ password ไม่มีก็กด continue เสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่าง command prompt ขึ้นมานะครับผม พิมพ์คำว่า notepad คลิกขวา open นะครับ เลือกมาที่ drive ยู เอส บี หรือว่า drive ที่เราใส่ไฟล์ setup นะครับ ในภาคหนึ่งนั่นแหละ มาที่ source นะครับ source แล้วก็ไปเปิดตรงไฟล์ of type เป็น all แล้วก็ไปหาไฟล์ที่ชื่อว่า setup เสร็จแล้วคลิกขวานะครับผมเลือก run as administrator แล้วกด next นะครับ กด I don't have เลือก edition นะครับ กด next กด accept กด next นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คืออันนี้ก็คือวิธีการที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่สองนะครับ วิธีการที่สองในกรณีที่เรา ที่เราไม่มี เจ็ดซิป นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเจ้าโปรแกรม เจ็ดซิป นะครับผม เราก็จะใช้วิธีการ mount Vim นะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆไว้ที่ ไดรฟ์ C นะครับผม สร้างโฟลเดอร์เปล่าๆไว้ที่ ไดรฟ์ C คลิกขวาเลือก New Folder แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า ตั้งชื่อคำว่า mouse นะครับ mouse dir ทีนี้เราก็จะมาใช้คำสั่งครับ คำสั่งในการ mount Vim เพื่อที่จะดึง recovery ออกมา อันนี้ก็คือเราผมสมมุติเหตุการณ์เลยว่าเราหนึ่งเราไม่มี Internet สองไม่มีไม่ได้ลงเจ็ดซิปสามไม่มี Easy B C D นะครับ เราก็จะมาทำการ mount Vim เพื่อที่จะดึงไฟล์ recovery ออกมาครับผมโดยการ mount Vim นะครับผมคำสั่งก็จะประมาณว่า dism mount vim vim file นะครับผมแล้วก็ index ที่เท่าไหร่ จากนั้นใส่ mount directory นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า read only ในกรณีนี้ผมก็จะพิมพ์นะครับคำว่า dism Mount Vim นะครับ แล้วก็ Vim file Vim file นี้เราสามารถลากมาใส่ได้เลยนะครับ ก็คือ อย่างตัวเนี้ย กดแช่แล้วก็ลากแล้ววางประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ ไปที่ Home จากนั้นคลิกที่ว่าคลิกที่คำว่า Copy Path นะครับ Copy Path เสร็จแล้วก็มาคลิกขวา เพื่อวางแบบนี้ก็ได้นะครับ คำสั่งต่อมานะครับ คำสั่งต่อมาก็คือ index ที่เราจะจะเมาส์จะเปิดมันขึ้นมาก็คือ index เก้า เสร็จแล้วใส่ mount mount directory นะครับ ก็คือ mount dir นะครับ ใส่ colon ใส่ c ใส่ backslash นะครับ mount dir เสร็จแล้วก็ใส่คำว่า read only นะครับ เพราะว่าเราแค่จะเข้าไปดึงไฟล์ออกมาเฉยๆ เราไม่ได้ไป แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือว่าลบนะครับ ก็คือจะใส่เป็น read only read only ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็กด enter enter แล้วก็รอสักพักนะครับ รอ ของเพื่อนอาจจะเร็วกว่านี้นะครับผม แต่ในกรณีนี้ผมทำบน VMware นะครับ มันก็จะช้ากว่าปกติ ก็คือรอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน เมื่อสักครู่ก็คือ วิธีที่หนึ่งนะครับผม ผมได้ทำการดึง Recovery กลับมากลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผม เพราะงั้นสถานะมันก็จะยังเป็น สถานะมันยังเป็น enable อยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ disable ทิ้งไป พอ disable ทิ้งไปเสร็จนะครับ ไอ้โฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ที่อยู่ใน recovery นะครับ มันก็จะหายไป มันก็จะเหลือแค่ vim ไฟล์ เดี๋ยวผมลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ ลบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่นะครับผม ก็คือเราจะเริ่มต้นทั้งหมดเป็นวิธีที่สองนะครับ สร้างใหม่เป็นโฟลเดอร์ว่า Windows อาร์ อี ทีนี้เมื่อทำการเมาส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปดูไฟล์ข้างในว่า ไฟล์ข้างในนะครับ ทั้งสามไฟล์ก็คือไฟล์แรกก็คือ ไฟล์แรกก็คือ อยู่ใน System สามสิบสองนะครับผม ชื่อว่าไฟล์ boot boot dot S D I นะครับ เราก็จะทำการ copy มาไว้ในนี้นะครับ ลาก boot S D I มาไว้ในนี้นะครับ หนึ่งไฟล์ หนึ่งไฟล์นะครับผมฝั่งส่วนอีกสองไฟล์ก็อยู่ใน Recovery อีกสองไฟล์นะครับผมก็คือ reagency dot X M L แล้วก็ winre dot wim นะครับผมคลิกขวา copy จากนั้นก็มาวาง มาวาง มาวางเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมคลิกขวาพื้นที่ว่างเลือก copy Copy เสร็จแล้วก็มา เปิดให้ Reagentc ใช้งานได้นะครับ Reagentc แล้วก็ set re image นะครับ แล้วก็ผ่าน คลิกขวานะครับผมคลิกขวาเพื่อวางเสร็จแล้วกด enter นะครับ enter เสร็จก็เหมือนกับภาคแรกเลยนะครับก็คือ พิมพ์คำสั่งเป็น enable enable เสร็จแล้วก็ไปดู info นะครับ อ่าก็จะใช้ก็จะเห็นว่ามันกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ไอ้โฟลเดอร์ที่เราเมาส์ไว้นะครับผม ก็คือโฟลเดอร์นี้เนี่ย เราจะ unmount ก็ได้ไม่ unmount ก็ได้นะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเราก็จะ format ทิ้งอยู่ดีนะครับตรงไดรฟ์ C เพราะงั้นเราจะไม่เสียเวลามา unmount นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอง restart นะครับ Restart แล้วก็ลองเข้า Troubleshoot เข้า Advanced Option เข้า Command Prompt เลือก User นะครับ เหมือนภาคหนึ่งเลย เลือก Continue เสร็จแล้วก็พิมพ์ Notepad นะครับ Notepad กด Ctrl O แล้วก็ไปที่ This พี ซี เลือกไดรฟ์ที่มี Windows เลือก Source นะครับผม File of Type เลือกเป็น All File เสร็จแล้วก็ไปหาไฟล์ที่เขียนว่า Setup คลิกขวานะครับผม Run Admin Admin แล้วก็ Admin แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เหมือนกับการติดตั้ง Windows ตามปกตินั่นแหละ เมื่อสักครู่กดผิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออีกรอบ ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดทั้งสองวิธีในการดึง Recovery กลับมานะครับผม ในกรณีที่เราเช็คแล้วว่า Recovery ใช้งานไม่ได้ในภาคหนึ่งนะครับผม ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ